เน่อานนี้จะเลาะไปไปเลาะซื้อนาะแล้วอยากให้พี่น้องได้ห้วโลหนึ่งเท่าไหร่สิบสี่โลคุณคุณหกอ่ะสิบสี่โลคุณหกแปดสิบสี่พัน 8, 14, แต่ก็ 3, อืสามพันเนีอโอเคก็อปอักก็หมดเกืม,มีการขออีกพี่น้องห้าสิบสแต่ให้ห้าสิบเอดบ่มีเงินน้อยเออ โอ้เมน,นี <c oughs> ฝ่าบดปกตินี่มีหมอกทะเลมีทะเลหมอกอยู่บริเวณน,นี้แต่มื่อนี้นี้ฝ่าบทละ่ะอากาศหนาวตามเห็นขขาวจากกุมอุตุเมื่อวานนี้วา่าจากวันที่หนึ่งคือมื่อนีนนี้ไปหาวันที่หกในอากาศจะหนาวเย็นอาจจะมีฝนตกเดโอ้ทิลองไปเวียกได้บน่น้อ มันก็เลยบ่บมีแดดเหมือนในต่เช้านะบ่มีหมอกบ่มีแดดเนาะบรรยากาศตอนเช้าก็ะซีึ้นๆหน่อยนึงมือนี้าะสบายดีเ้อสบายดีสวัสด,ดีสบายดีพี่น้องชาวไทยชาวลาวพี่น้องหมดทุกคนวือนี้บบนาจะได้ไปใส่มาอื่นอาจจะได้ลงไปในเมืองมือนี้จะ มีสจุดประสงค์คือหนจะเลาะซื้อนาว่าราคาหนึ่งเท่าไหรอยู่บานเฮาเนาะอัก็อาชีพปลาสัสนลักๆกับเห็ดไฮเห็ดหนะเห็ดไฮเห็ดสวนแล้วมันก็นมีสินค้า,าเครื่องป่าคองดงตามฤดูกาลและช่วงในนี้ก็จะจะขายเนอส่วนไลาเนานอคมคือดังที่สมจิตไปหาเมื่อน,นั้น อันที่สองเป็นดอกแคมดอกแคมจะเป็นดอกที่เขาจะเอามาเฮ็ดการฟอยหยูกวดเน่อมวันนี้จะเลาะไปะไปเลาะซื้อนอแล้วอยากให้พี่น้องได้ห้ว่าโลหนึ่งเท่าไหร่นอในทุกมือนี้เนาะราคามันก็เริ่มลงยิ่งนอมันเห่าวขึ้นมันออกไวขึ้นซอกหาง่ายขึ้นราคามันก็จะลดลงตามระยะของมัน าจากทีสิบพันก็จะเป็นแปดจากแปดก็จะเป็นหกเดี๋ยวจะเลาะซื้อเนาะประมาณอยู่สามหากิโลเพื่อเอาไปฝากพี่น้องจะโบแมนเอาไปขายต่อด้อจะเลาะซื้อแล้วจะทายให้พวกพี่พี่น้องเบงอรงว่าอ่กิโลหนึ่งเท่าไหร่และอจะทมประชาสนพร้อมว่าข้าเจ้าหาเงินแนวใดเนาะเจอกันน้องอันนี้เป็นประสั่ง เป็ตาสังเป็นน้นสิ่งเขาจะมาสื่อนอเพื่อเอาไปกินเด้อบอกได้เอาไปขายต่อเห็นปะอืมนกคมเอาให้เบิ่งพร้อมอืมอันนี้คือเขาเจ้าจะจงไว้นี่แข็งหน่อยนึงเวลาเขากินอาจจะตัดไปถุงสุดเพื่อยังเพื่อบอให้มันเน่าไวยกตัวอย่างว่าอาจจะเป็นมืออื่นถึงจะเอาไปจต่สีมันกันยังกุ มันยังกลุ่มกว่าที่เขาตัดให้มันบอลอ่อนๆเลยเบิ้งว่านี่จักจักโรนะ่เนาะนี่ชิได้จักโร่โอ้ตะเวนขึ้นโอ้โหตะเวนขึ้นตะเวนขึ้นชีราชิบุมีตะเวนได้เหมือนีนน้องไปบึงคิดว่าชิบุมีตะเวน,เนมือนนี่เมื่อกี้มาไปถ่ายให้เบิ้งเราบุมีอีหยังบัดนี้ขึ้นงามงามเดี๋ยวให้ไปเบิึงเด้อ สวยงามสวยงามว่าเราคิดว่าชิบุมีแดดเหมือนเนี่ยแดดออกเส้ยว้าวสวยงามพี่น้องโอ้ฮะเข้าไปเข้าไปสร่งสินค้าเข้าต่อ อันนี้ดอกแคมพี่น้องเด็ยจากน้อยสีเลาะไปเลาะทำพ่อแม่พี่น้องอยู่บ้านนี่นแหละวะ่าขาเจ้าขายเน่าเลยออาหนอออกไปสั่งเน่าต่อ เออที่ทางหน้าใช่ไหมมีแต่มีแต่ดวงใหญ่ๆอืมบางว่าเขาจะคิดไรเป็นเงินเท่าไหร่เราจะได้จักกิโล14กิโลอืม14กิโล จันนของจรินกี่ด้สิบสี่โลโล 1, 6, โลหนึ่งหกพันกระเจ้าขายโลหนึ่งหกพันเดี๋ยวนี้น่ะเมื่อวานสื่อในอย่างเจ็ดแปดพันแต่ว่ามันลงเวลาที่นอออกลายคือคืนทิดบอกสุฟังว่านอออกลายสัน้นใดราคามันจะลดลงนะราคาทองตลาดต่ว่า ถ้า,า,อา,อาเอาไปขายในเมืองเนี่ยมันก็จะราคาตั้งหักอันนี้คือราคาอยูบ่บนนอกเขาสิบสี่โลคุณคุณหกอ่ะสิบสี่โลคุณหกแปดสิบสี่พันอืมถึกแปดสิบสี่พันเลยประจันใจป้งอ่ะ,อะแต่ว่าเอื่อยเพิ่นจะให้ใจอาัตราสิบโลอีกสี่โลละเม็ดเพิ่นเอาให้เอาให้ซือ้อๆสิบโลหกสิบเออสิบโ,โลก็จะเป็นหกสิบพัน จะจ่ายให้เลยนะแต่ว่าผมมีเ,เงินน้อยแต่ว่าจะให้ขนาดนพ้ขนาดเท่านหร่บ้างแต่ก็เป็น,น, <laughs> น,น,นมืนอดีจังโอเคอกสิบบัทอันนี้คือปกติข้าเจ้าได้เจ็ดสิบสี่พันอ่าข้าเจ้าไปหา2องคนอ่ามีเอื้อยแล้วก็มีไอ้เคยข้าเจ้าไปหา2องคนก็ได้ได้อยู่ประมาณสิบกว่าโล เอาไว้กินได้บ่เคยเอาไว้กินได้บ่อืมอ่าเอาไว้กินได้คันชิขายทางมืดก็อาจจะได้อยู่แปดสิบเก้าสิบพันอันนี้แม่นขาเจ้าไปสองคนเจ้าบนก้น,นสัตว์น้าขอบใจเอาเขาจะเอาอย่างน้อยเกือบเต็มเปลาตัวนี้อันนี้แม่นพี่น้องเอามาเอามาให้อันนี้นะขาเจ้าเอาให้เอาให้กินบริคายตัวนี้นได้ชักกิโลนี่ย ซองโลนี่องโลเนี่ได้สิบสองพันแล้วได้ไหมอ๋อใหส่น้ำกันนะเต๋อใส่ไปเลยโอ้ยหลายเติมแล้วนี่ะโอ้ตะเวนขึ้นมางามงาจากโลกล้วนี่ เจ้าด่าด่าดาโอ้สาวเก็บก็สาวละสิบแปดสิบแปดโลเอาอีกจากฮาโล่สิบโลโนไป 4, ม,นมาเฮวสิ่งไป<ล>บนนั้เขาจะไปซื้อของแม่เสียงโนอีกเอาอีกประมาณสิบโลพอ เสีอไปฝากพี่น้องพี่น้องอยู่ทางคนละอยู่ทางในเมืองคนละมาก็นี่ในจากมาเจอ,อบลาชิเติ๊กผมมัหรออจังจังจังน่่ๆน่เน่เพิ่น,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 นมาละอันนี้เป็นแม่เสียงโน่นเพิ่นจะเอามาขายให้อ่า บ้างมาเชียร์ได้จะก,กิโลโอเคจักโลเก้าโลแปดโลไปเก้าโลนี่อาเซียนห่อจับจับกอเก้าโลคูนหกพันหาสิบสี่พันเออหาสิบสี่พัน ไม่ไม่อย่เป็นห้าสิบอ่บไม่โอ้มันจะเอาไปห้าสิบไเอาไป50นิดไปเนองมีบ้างเหอไเออหอดบ้งแล้วโอเควอนี้ถึก54าสิบสี่พันแล้วใอ่ไ หาสิบาทเองาสกับผมมลดนเก้าโลเจลี่ยอบ่นั่นแลแต่ก็สามพันนี่อโอเคปีอักก็หมดลเก๋มีการคออีกพี่น้องหาสิบสี่แต่ให้หาสิบเอ็ดมมีเงินน้อยเออนี่เอาก็ได้นั่นละ ไปอีกเกาโลเอาี้เอาจีเปยเอาจีปใส่น้ำกันอยู่พุ่นอืมคือชิพอแล้วแหละเกาโลบอกตัวนั้นส<ม>ิบแปดกระสาวกว่าแล้วเกืกอบสามสิบหอดละไปเหนออ่าหิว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 ,หวอ,อันนี้คือสินค้าตามฤดูก,กาลของพี่น้องบ้านเฮาเนาะก็คือบ้านผาทองเมืองน้ำบากแังหลงพระบาง จะเป็นแขว,แขวงทางภาคเหนือของของลาวที่มีสายแดนติดกับเมืองควาแขวงพงศลีบ้านเฮาเนี่จะเป็นบ้านสุดท้ายที่อยู่ที่ขึ้นกับเมืองน้ำบากแขวงหลวงพะางอีกบ้านทางนั้นละมันขึ้นกับเมืองควาแขวงพงศลีแล้วนอกยากนี้ก็ยังมีอันดอกแคมที่กจะจอกาลังขายในส่วนนี้เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งว่ากะเจ้าอ่าขายกันแนวได้ และส่วนนี้ก็เจ้ากะเริ่มปลูกพยางผลานี่มาก็เจ้าเริ่มปลูกยางผลาโอ้กำลังกำลังกำลังเฮ็ดเวียกกำลังทำงานเดานี่กำลังขุดินเ้าเบาเออขุดดินเซาเบาในายคูนี่ก็ได้ก็เจ้ากำลังนายคูขีขข่แก อันนี้เอาดินมาใส่ใส่เบาเพื่ออ่นกาอันอนนะต้น,นตยางพาราฮั้นส่วนนี้เราเม็นเฮ็ดยางพาราแต่ว่าลังลังมานี่เฮ็ดอัน,นปลูกยางปลูกบางแนงเนาะ,นละปลูกบางแนงอันปีไกน่นี่สามารถเปิดเผยได้บะ่ะในควัวได้เท่าใดรอันราคาบางแนงเลยได้หลายซ้ำเดยได้สามสิบสี่สิบเปอร์หันละอ๋อสามสิบสี่เปอร์เหมือนมูลนึงเท่าไหร่ปีไก่เนี่ยมูลสิบสี่พันมลสิบสี่เนาะหมักหมักแนงกวางตุ้งบ่ มังแนงกว่างตุงแต่ว่าราคาลงเนาะนนอ่ะ 30, าสามสิบสี่สิบเปาไลเป็นเงินนี้ทึกเท่าไดยสา 30, สามเสาสามสนี่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นอาซิพเสริมของของไทยบ้านมันก็มีลายเห็ดไฮเห็ดส่วนปะปนกันไปแต่ว่าลัลักษเหมือนมักแนงฮัละมาส่วงนี่ละมีอั่ยางพลานี้แต่ว่าสินค้าตำรดูกันคือใหยไทยบะ่งเมื่อกี้นี่ว่ามีน้อมี อดอกแคมมียังเป็นอันไหนคุณอ่ะเออตอนนั้นสิ้น้าตามฤดูกาลเดี๋ยวจิตกน้อยจีพาไปเบิ้งอันดอกแคม,มทีขาเจ้ากําลังเก็บเกีียวส่วงนีนนี้ว่าราคานึงเท่าไรอันนี้ก็จะเป็นอ,อย่างพลานะขอบใจนายครูขอบใจขอบใจบใจ้าลงมาโอ,อ้ขึ้นกลยดิ่ตุ๊ เอากันนี้คือดอกแคมที่กะเจ๊กกำลังขายส่วนนี้โลโลนึงเท่าไหร่พ่อ 10, <5. S 1> ดอกดอกแคมส่วนนี้เจ็ดพันห้าเป็นวะอโออันนี้คือเป็นอันสินค้าละเป็นสินค้าตามฤดูก,กาลอันนี้นะเจ็ดพันห้าได้จักโลเนี่ยลองสั่งมงเนาะสิบเก้าโลสิบเก้าโอ้ตอนนั้นฮอดอยู่บ้าสิง่ง <laughs> ตาสั่งแล้วมันจะฮอดเยอะโอ้ฮอดอยู่นี่สามสิบเลยนี่ หลังบังมาเชื่อจักินลแล้วคิดอะไเป็นเงินเชได้เท่าไรนั่งเรียงจับด้วยหกอเหดืองเนาะเออบิกุยนี่ออสิบเก่าโลปลายสิบเกาโลสับมันสามขีดอ้า เจ็ดพันห้าโอ้ยตทรศัพท์จุดเก้าหรออื่นเจ็ดพันห้าร้อยโอ้เสนสี่สิบสองพันแสน 42, แสี่สิบสองพัน 42, อันนี้คือสินค้าตามเราดูกันคือวอลซูพี่หน่องฟังว่าอ่าโซงนี้ขาเจ้าขายนอสอนลายแล้วกันดอกแคม แลักๆก็จะมี่ข้าเจ้าเฮ็ดอันส่วนหมักแนงล่ะก็ยางพาราสรงนี้นี่กำลังปลูกยางพาราสรงนี้อ่าอันนี้ก็เป็นว่าไทยบ้านอยู่บ้านนอกข้าเจ้าห่างเงินเท่าไหอือโอ้นี่ข้าเจ้าครับซื้อเป็นเปลวไอ้่นได้นี่นะบวชอันทิพย์พาได้หรืออืมอันนี้เราเป็นข้าเจ้าซื้อไว้เพื่อเอาไปขายในเมืองราคาในเมืองเดี๋ยวนี้กับประมาณเท่าไหร่เอียงข้าวเจ้าขายอยู่ อยู่ในเมือง 1, 000, 6, 000. ดีกี้หกยี่ปีหกอยู่พุ่นกันแต่ก่อนฮอตสิบสิบห้าคนเล้แต่กอ 10, 15, ่กอนนะมันก็ลงมาลงมานอมันหลายแล้วก็ราคาลงคือวอลซูฟังอ,นนอืมอ้าวนี่ก็ลูกแค่พันอ้าวขับใจเด้อในตัวนี้บอกเอาลงเลยตัวน,นี้กันน <laughs> ะฮ <laughs> ะ <laughs> น่ะ Hoa hôm nay, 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 วิดีโอตัวนี้นะกับจแมนซัมนี้ให้หูอ่าสิ่งที่พ่อแม่พระสสนหาเงินกัเจหาแนวใดบังอีพีตัอไปว่าชีเใติเกี่ยวกับยังชีไทยเกี่ยวกับยังกัจึงคอยติดตามกันอีกเด้อพี่น้องเ้ออ่าฝากกันติดตามกันได้ยๆยเป็นกำลังใจให้ทิดส้มชิดแดงเพื่อจะฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้องได้บ่งกับชิพยายามเฮตดตลอดอืมชีพยายามถ่ายวิธีชีวิตของสนทร่า้มมุอยู่บ้านนอกล้อก็อยู่ในเมืองอีกอย่างก็ว่ากันไปเพื่อจะอ่าแลกเปลี่ยนวิธีชีวิตวัฒนธรรมอ่ากัน ทำมาหากินอีกอย่างต่างๆเนาะอ่ะสำนีสักก่อนก็เข้าใจฝากติดตามเด้อ